สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มารับชมช่อง YouTube ผมนะครับ กับช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกนะครับ พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาหาอยู่หากินที่เก่าครับ ก็สิพามาใส่ตุ่มปลาไหลเนาะครับ พี่น้อง ก็ไม้กับไม้ข้างหลังนี่แหละครับ เป็นในไม้ไอ้น้ำท่วมเนาะพี่น้อง ไปครับเดี๋ยวเราไปเมืองว่าไม้เป็นแบบใดแล้วก็ไอ้ตุ่มพวกมาจากหลังเนาะครับ ไปเมืองครับ ไปครับ มาครับพี่น้องนี่เนาะครับ ตุ่มพวกมาทั้งหมด10หลังเนาะครับ ก็มีหลายกว่านี้อยู่แต่ว่าเหยื่อเฮาหาบ่ค่อยได้เนาะพี่น้องเหยื่อบ่ค่อยมีเลยช่วงนี้นี่ครับมาเบิ่งเหยื่อครับเหยื่อเฮาก็มีก็ผมหอยนี่หอยเชอรี่เนาะครับผมทุบเอาหอยเชอรี่แล้วก็มีกะปิแล้วก็ไข่เป็ด2หน่วยนะครับ ผมก็กะปิกับไข่ผมก็คนๆใส่กับหอยที่ผมทุบแล้วนะพี่น้องกับตุ่ม10หลังนี่นะครับ ไม้ก็เป็นไม้แบบนี้ครับ ไม้เป็นคลองในป่ายูคาแบบนี้ครับน้ำมันท่วมนะครับ ไม้นี่น้ำมันท่วมหล่นออกมา อันนี้ก็เป็นสระของหลวงนะครับนี่ อันนี้เป็นสระหลวงนะพี่น้องมื้อนี้ครับบรรยากาศก็มืดเนี่ยนะพี่น้องวันหนึ่งฝนตกครับกับฟังผุนเป็นคลองใหญ่เนาะครับ เป็นแม่น้ำใหญ่ทั้งผุนเวลาน้ำท่วมมันก็สิหลากลงทอไหลลงทอมาแถวนี้ท่วมหมดครับก็ตะกี้เขาเฮ็ดนาได้นี่ก็ปลูกยูคาแล้วครับพี่น้องเฮ็ดบ่ได้น้ำท่วมนี่แหละครับไม้ที่เราสิใส่เนาะครับ มาครับมามึงวิธีการใส่เหยื่อเนาะพี่น้องที่การใส่เหยื่อก็ใส่อันละหยุมสำนีกับพ่อพี่น้องนี่ครับใส่ลงไปในหูบนมันจังซี่เลยพี่น้องนี่ครับใส่ลงไปข้างบนนี่ครับใส่ลงไปกะว่านี่ครับซ้ำนี้กับพ่อพี่น้องพ่อปลาไหลมันได้กินกับพ่อเนาะพี่น้องไปครับเดี๋ยวผมไปใส่ให้มึงนะครับ ไปครับ ไปมึงวิธีการใส่กัน ไปครับ มาครับพี่น้องเหลืออย่างหนึ่งเนาะครับกะถ้ากะปิหมองง่าทางเขามันเนาะครับพี่น้องนี่ถ้าไปนำให้มันได้กินเนาะพี่น้องนี่ครับบ่ต้องหลายครับเอาแค่มันได้กินกับพ่อเนาะพี่น้องไปครับเดี๋ยวผมไปใส่มึงนี่ครับลังแรกก็เอาหมองนี้แล้วครับพี่น้องผมแบกหญ้าไปแล้วนะครับนี่ครับแล้วก็เสียบลงเลยหันปากทางเขามันนี่ออกไปทางหนาพุ่นเนาะพี่น้องไปทางหนาสระพุ่นนี่ครับนี่ครับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องหาหญ้ามาปกน้ำเนาะครับพี่น้องเดี๋ยวคนมาเห็นเดี๋ยวเขาสิลักไปนี่ครับนี่ครับแล้วแล้วครับนี่มาครับไม้ครับสวยอยู่ด้วยพี่น้องไปเลยครับเดี๋ยวหลังที่สองเราไปใส่ทั้งหมดไปครับมาครับพี่น้องหลังที่สองเอามองนี้เนาะครับกับบรรยากาศกับมืดเด้อพี่น้องก็ต้องขออภัยพี่น้องฝนมาตกผมแต่เช้าครับมืดเลยครับบัดนี้มาครับอดีตผมก็ท่ากะปิไว้แล้วนะครับง่ามันท่ากระชวมเลย นี่ครับ กะวังหนึ่งผมลืมบอกนะครับนี่ เอาน้ำมันนี่เทใส่น้ำเหยื่อหอยเฮาเลยครับ มันเหลือ เทลงงาสีเลยพี่น้อง ให้มันได้กินนะครับ เดี๋ยว ผมขออนุญาตหาหญ้ามาปกก่อนเนาะครับ เดี๋ยวก็สิ ขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเริ่มค่ำละ เดี๋ยวมันสิมืดก่อน ใส่ก็ใส่ไปข้างในพุ่นเลยครับพี่น้อง เพราะว่ามันเริ่มมืดแฮงละ เดี๋ยวมันสิค่ำก่อนเนาะพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวมื้อเช้าค่อยมาลุ้นนำกันว่า มันสิเข้าพอโตบ่เนาะพี่น้อง ไปครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนยามเช้าเนาะครับ มื้อนี้ผมก็สิพามา ยามตุ่มปลาไหลที่เฮาใส่ไว้เมื่อวานนะครับ 10 หลังเนาะครับ กับเหยื่อหอยเชอรี่เนาะพี่น้องที่เฮาใส่ไว้ ไปครับ เดี๋ยวเฮาไปลุ้นนำกันว่ามันสิเข้าพอหลังบ่นะครับ ไปครับ นี่ครับ ไม้เมื่อวานเนาะพี่น้อง ไม้ที่เฮาใส่ไว้เมื่อวาน ไม้สวยเด้อครับ อุ้ย ข้างในพุ่นตั้งแต่ งามครับ มาพี่น้อง หลังแรกหม่องนี้เนาะครับ มาลุ้นนำกันมันสิเข้าบ่ คือบ่เนาะพี่น้อง สีเบาๆ อู้ย คือเบี้ยวจังซี่เนาะพี่น้องเอ้ย บ่เข้าครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังที่สองนำกันต่อ เดี๋ยวตัวนี้ผมก็สิ ขออนุญาตใส่ไว้คืนเนาะครับ เพราะว่า เหยื่อเฮาพ่วมทุบเมื่อวานเอง แล้วมัน บ่ทันเหม็นปานใด ไปครับ เฮาไปลุ้นหลังที่สองนำกันต่อครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง หลังที่สองหม่องนี้เนาะครับ มันเหมือนมีคนเปิดพี่น้องเนาะ มาครับ มาลุ้นนำกันครับ บ่เข้าครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังที่สามกันต่อ ข้างในพุ่นเนาะครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังที่สามหม่องนี้เนาะครับ ตุ่มหายหลังหนึ่งนะครับพี่น้อง อู้ย ผมใส่ไปหม่องพุ่นหายหลังหนึ่งครับ มาครับ เบิ่งหลังที่สามนำกันมันสิเข้าบ่ หลังนี้ก็ฮอยหญ้าเปิด ฮอยเขายามไปแล้วเนาะพี่น้อง บ่คือดอกพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งหลังที่สี่กันต่อครับ ไปครับ มาครับ หลังที่สี่แล้วเนาะครับ มันสิคือบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ถืกเขาลักยามครับ บ่เข้าครับ ไปครับ ไปเบิ่งหลังที่ห้ากันต่อฝั่งพุ้นครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง หลังที่ห้าเนาะครับ สิคือบ่พี่น้องเอ้ย บ่เข้าครับ ไปครับ ผมขออนุญาตใส่ไว้คืนก่อนเนาะครับ เอาไปเบิ่งหลังที่หกกันต่อครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังที่หกครับ สิคือบ่เนาะครับผม บ่เข้าครับ ไปครับ เหลือฝั่งพุ้นอีกสี่หลังเนาะพี่น้อง ไปครับ ไปลุ้นนำกันมันสิคือบ่เนาะครับ ไปครับ มาครับ มาเบิ่งหลังที่เจ็ดเนาะครับ มันสิคือบ่พี่น้อง ถืกเขาลักยามไปเนาะ หายไปหลังหนึ่งครับพี่น้องเอ้ย อู้ นี่ครับ ได้ก้านครับ เอาเร็ว มาแล้วครับ แต้มแรกแหกหมานพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เหยื่อหอยเฮาได้ก้านอีกแล้วครับ ก็เหลือสองหลังเนาะครับพี่น้อง เพราะว่ามันหายไปแล้วหลังหนึ่ง เหลือทั้งหมดเป็นเก้าหลังเนาะพี่น้อง นี่ครับ อู้ มาแล้วพี่น้อง แต้มแรก กันว่าถืกเขาเอาก็สิได้หลายกว่านี้ดอกครับพี่น้อง ตัวนี้ผมก็สิใส่ไว้คืนนะครับนี่ ที่ผมยกมาวันหนึ่ง เดี๋ยวไปใส่ไว้หม่องหกๆ พี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่ออีกสองหลังเนาะพี่น้อง ไปครับ มาครับพี่น้อง อันนี้ก็หลังที่แปดแล้วเนาะครับ กะมันหายไปหลังหนึ่ง เป็นหลังที่เก้าเนาะพี่น้อง หลังนี้ ไปครับ มาลุ้นนำกันมันสิเข้าบ่ครับพี่น้อง คือบ่ล่ะครับ บ่เข้าครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังสุดท้ายกันต่อครับ แล้วตัวนี้สิขออนุญาตใส่ไว้คืนเนาะพี่น้อง ไปครับ ไปเบิ่งหลังสุดท้ายครับ ไปครับ มาครับพี่น้อง หลังสุดท้ายเนาะครับ หลังที่ 10 ละ มาครับ มันสิคือบ่พี่น้อง บ่เข้าครับพี่น้อง ไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ไว้คืนก่อน เดี๋ยวเราไปสรุปยอดตัวที่เราได้เนาะครับ ไปครับ นี่แหละครับพี่น้อง หลังที่หายเนาะครับ หม่องนี้ กะหลังที่สองที่ผมใส่ให้เบิ่งเมื่อวานนี่แหละครับ หม่องนี้มันหายเนาะพี่น้อง ก็คือสิถืกตัวใหญ่ดอกครับ เพิ่นเอาไปเนาะ บ่ได้เสียดายปลาไหลดอกครับ เสียดายตุ่มพี่น้อง มาครับ สรุปยอดครับ มื้อนี้ก็ได้ตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง ใส่สวยอยู่ รุ่นผัดเผ็ดพุ้นเลยครับนี่ ก็มื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับพี่น้อง ก็ 10 หลังหายหลังหนึ่ง เหลือเก้าเนาะพี่น้อง ได้ตัวหนึ่ง ก็หมายก็เป็นหมายน้ำท่วม หมายป่ายูคาน้ำท่วมเนาะพี่น้อง ไม้สวยอยู่ครับ เสียดายตุ้มหายแล้วพี่น้อง ก็คือสิถืกบักใหญ่อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพิ่นเอาไป นี่ครับ หลังที่สองที่ผมใส่ไว้ให้เบิ่งเมื่อวานเนาะพี่น้อง มันหายนะครับ สรุปมื้อนี้ได้ตัวหนึ่ง ก็ถือว่าบ่ฟ้าวครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้อง ผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมเด้อครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ เพื่อจะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจเด้อครับ กับช่องหากินแบบอีสานบ้านนอกครับ ก็คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ สวัสดีครับ